มากๆเลยจ้า ที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงหน้าเข็มพรตอนนี้นะคะ ไม่ใช่ใบไม้อะไรนะคะ มองเห็นกันไหมเอ่ย ดกเขียวขจีมากๆเลยนะคะ นี่ก็คือต้นมะกรูดอยู่ที่บ้านเองนะคะ ใบก็ค่อนข้างที่จะใหญ่มากๆเลยนะคะ ใบมะกรูดนะคะก็นำไปประกอบอาหารนะคะ ได้ในหลายๆเมนูเลยนะคะ เดี๋ยวเข็มพรจะพาทุกคนเข้าไปชมใบน้องใกล้ๆนะคะ ก็จะมีแต่ใบใหญ่ๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวนะคะ จับให้ดูนี่ ใบใหญ่มากๆเลยนะคะ แล้วก็เยอะมากหนามากเลยนะคะ กลายเป็นร่มเงาให้ได้ด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ตรงนั้น ปีนี้นะคะน้องก็เริ่มที่จะออกผลด้วยนะคะ ทั้งๆที่น้องไม่เคยออกผลเลยนะคะ นี่ก็เป็นครั้งแรกนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเข็มพรจะ อ่า ซูมให้ดูใกล้ๆเนาะ เดี๋ยวนะ ไหนล่ะ มองไม่ค่อยเห็นนะคะ เห็นไหมคะ นั่นไงคะทุกคนเห็นไหม นี่ก็จะเป็นผลแรกของน้องเลยนะคะ เพราะว่าน้องก็ปลูกมานานแล้วนะคะ แต่ว่าใบน้องก็คือเขียวขจีมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะ เข็มพรก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะที่มารับชมใบมะกรูดสวยๆกันนะคะ บ๊ายบายจ้า